เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะโดยเริ่มต้นที่ประเทศไทยเป็นที่แรกค่ะ
มารับชมนักท่องเที่ยวเตรียมลงเรือใหญ่ของไอคอนสยามเนาะ
หลังจากนั้นนะคะก็จะมีเปิดตัวอีก 6 ประเทศนะคะหลังจากนี้
ที่สวยสุดอยู่ไอคอนสยาม
ซึ่งก็จะมีฟิลิปปินส์นะคะอินโดนีเซีย
530ท่านเด้อท่านผู้ชม
ไต้หวันนะคะแล้วก็ฮ่องกงการดูซีรีส์ชื่นชอบการดู documentary เป็นชีวิตจิตใจค่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนี่ท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์อยู่เด้อท่านผู้ชม
#StreamOnMaxTH นะคะเดินตรงดิ่งไปหาทีมงานของเราด้านข้างบูธแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้โห เดินเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่มากเลยท่านผู้ชม
แสดง IG ให้เห็นเป็นหลักฐาน แล้วก็รับไปเลยนะคะ
530 ท่าน
2 month subscription จองรูปไว้นะคะที่ picture หลังของเราที่ไอคอนสยามแห่งนี้รีบๆดาวน์โหลด
เยอะ เรือใหญ่เรือสวยของไอคอนสยาม ฝรั่งต่างชาติ
รีบอัปโหลดหาน้องไปค่ะ
รูปหล่อมากเลยท่านผู้ชมตัวใหญ่มากๆเลยนะโอ้โห
แต่งภาพเสร็จแล้วนะคะแต่งวิดีโอเสร็จแล้วหน้าเราเลิศแล้วนะคะฉ่ำวาวแล้ว โหลดลงเลยค่ะ แล้วก็แฮชแท็กอะไรคะแฮชแท็กอะไรคะ Max Asia ค่ะ
บรรยากาศสวยๆงามๆเด้อท่านผู้ชม
แล้วก็แท็กเราด้วยนะคะ Stream on Max TH
<laughs>
ง่ายๆแค่นี้เลย ตอนนี้ยังเหลือสิทธิ์อยู่นะคะ ประมาณ 10 กว่าสิทธิ์เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมี Max ชมที่บ้านฉ่ำๆนะคะ
เรือใหญ่ลำนี้ก็มี3 ชั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ
So this on Stream on Max TH show it to your friend right next to the Harry Potter and you will receive
นี่คือบรรยากาศสวยๆ งามๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สบายดีครับสบายดีครับ เขยภูไทมาแล้วเขยภูไทมาแล้วเนี่ยเดโอปูเล่น สวยงามมากจริงๆท่านผู้ชม ใหญ่สุดอยู่ไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมนี่ โอ้โหสวยงามจริงๆ เขยภูไทพามาชมเรือใหญ่เรือสวย สง่างามตาจริงๆท่านผู้ชมโอ้โห เปิดแล้ว ต้อนรับนักท่องเที่ยว
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะโดยเริ่มต้นที่ประเทศไทยเป็นที่แรกค่ะ
มารับชมนักท่องเที่ยวเตรียมลงเรือใหญ่ของไอคอนสยามเนาะ
หลังจากนั้นนะคะก็จะมีเปิดตัวอีก 6 ประเทศนะคะหลังจากนี้
ที่สวยสุดอยู่ไอคอนสยาม
ซึ่งก็จะมีฟิลิปปินส์นะคะอินโดนีเซีย
530ท่านเด้อท่านผู้ชม
ไต้หวันนะคะแล้วก็ฮ่องกงอีกหลากหลายประเทศเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบการชมภาพยนตร์ซีรีส์แล้วก็ในส่วนของสารคดีต่างๆนะคะที่ขึ้นชื่อหรือว่าจะเป็นภาพยนตร์สุดคลาสสิกนะคะแล้วก็ยังมี
ชาวญี่ปุ่นเด้อท่านผู้ชมชาวญี่ปุ่นเขาเจ้าก็
พวกซีรีส์นะคะที่เราคุ้นเคยกัน
มาเที่ยวไทย
มีอายุแบบว่า 20-30 ปีนะคะที่เราดูวนลูปกันไปตลอดเวลาเลยเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่
ทุกเพศทุกวัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
กว่าปีแล้วนะคะหนังสือออกมาตั้งแต่มีอายุยังไม่ถึง
บรรยากาศยามค่ำคืนจะสวยงามมากๆเวลามีไฟแสงสีเด้อท่านผู้ชม
10 ขวบนะคะแล้วก็ภาพยนตร์ออกมาภาคแรกตอนมีอายุประมาณ 11 ขวบนะคะ
อยู่ไอคอนสยามนี่กับพื้นยางพื้นเดินนี่ก็สะอาดงามตา
ต้องบอกว่าภาคแรกเนี่ยดูไป 17 รอบนะคะ เนิร์ดแฮร์รี่พอตเตอร์ขนาดไหนนะคะที่ดู
เนาะ จะมีคนมาทำความสะอาดมีแม่บ้านพ่อบ้านเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เรียกได้ว่าแทบจะท่องบทตัวละครได้นะคะทุกบทเลยทีเดียว เอาเป็นว่าวันนี้นะคะใครที่ชื่นชอบภา ภาพยนตร์นะคะชื่นชอบการดูซีรีส์ชื่นชอบการดู documentary เป็นชีวิตจิตใจค่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนี่ท่านผู้ชม โอ้โห
วันนี้ที่ Max นะคะเรามีของรางวัลเป็น 2 month subscription for free ค่ะจากทาง Max นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะชมภาพยนตร์ซีรีส์ documentary แบบฉ่ำๆฟรี 2 เดือนนะคะ มารับได้เลยค่ะที่จุด Redemption นะคะบริเวณด้านซ้ายมือของบูธ Harry Potter นั่นเองกฎกติกาก็ง่ายๆเพียงโพสต์ภาพหรือว่าวิดีโอนะคะ เชียและ
ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชม
เดินตรงดิ่งไปหาทีมงานของเราด้านข้างบูธแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้โห เดินเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่มากเลยท่านผู้ชม
แสดง IG ให้เห็นเป็นหลักฐาน แล้วก็รับไปเลยนะคะ
530 ท่าน
2 month subscription ชมหนังฉ่ำๆผ่าน
เยอะมากๆเลยท่านผู้ชม
Max ฟรี 2 เดือนค่ะ
บ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์ก็
ทีนี้หลายๆคนบอกว่า Max หน้าตาคุ้นๆว่าไหม
เยอะ เหมือนกัน
หน้าตาแบบ
ก็หลายเหมือนกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
คุ้นๆเอ๊ะอะไรนะ เราเหมือนเราเคยเจอกันแต่แบบ ชื่อไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าเธอเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าใช่ค่ะนะคะ Max ก็คือ HBO ค่ะ HBO ก็คือ Max นั่นเองเราแชร์ ดองรูปไว้นะคะที่ฟีเจอร์หลักอย่างของเราที่ไอคอนสยามแห่งนี้
เรือใหญ่เรือสวยของไอคอนสยาม ฝรั่งต่างชาติ
รีบๆดาวน์โหลดรีบอัปโหลดค่ะขออภัยค่ะ
รูปหล่อมากเลยท่านผู้ชมตัวใหญ่มากๆเลยนะโอ้โห
แต่งภาพเสร็จแล้วนะคะแต่งวิดีโอเสร็จแล้วนะคะเราเลิศแล้วนะคะฉ่ำวาวแล้วโหลดลงเลยค่ะ แล้วก็แฮชแท็กอะไรคะแฮชแท็กอะไรคะ Max Asia นะคะก็คือแท็กเราด้วยนะคะ
บรรยากาศสวยๆงามๆเด้อท่านผู้ชม
Stream on Max TH
<laughs>
ง่ายๆแค่นี้เลย ตอนนี้ยังเหลือสิทธิ์อยู่นะคะ ประมาณ 10 กว่าสิทธิ์เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมี Max ชมที่บ้านฉ่ำๆนะคะเชิญเลย
เรือใหญ่ลำนี้ก็มี 3ชั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ
2 เดือนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
530 คนเนี่ย หมู่บ้านเคยผู้ไทยนี่
นะโทรศัพท์มือถือมีสิทธิ์ขนาดนี้ใช้
น่าจะบ่ฮอดเด้อ
แล้วจากไปนะคะก่อนที่จะเดินจากไปเอา
530 คนนี่เด้อ แต่เรือลำใหญ่ลำนี้นี่
ไปด้วยนะคะ
รับได้ทั้งหมู่บ้านเคยผู้ไทยเลยนี่เนาะ
เลย โชว์ตัวอย่างเป็นทางการกับ Max ที่ประเทศไทยนะคะ
เคยผู้ไทยจะให้เบิ่งเลยนี่
ความบันเทิงที่เหนือกว่า
หมู่บ้านเคยผู้ไทยนี่สิอยู่
beyond
ประมาณตอนนี้
anything else beyond any other streaming platform จะต้อง
นะ
Max เท่านั้นนะคะขนภาพยนตร์ขนซีรีส์สารคดีคอนเทนต์ต่างๆค่ะ
150 หลังคา แต่หลังคาก็น่าจะมีอยู่
อัดแน่นมาจากแพลตฟอร์มของ
6
HBO DC Cartoon Network Discovery แล้วก็ภาพยนตร์ชื่อดังจากทางค่ายของ Warner Brothers นะคะมาให้ชมกันฉ่ำ
บางคนก็มีอยู่ 4 หลังคาเนาะ 4 คนเนาะหลังคาหนึ่งเนาะ ก็จะอยู่ประมาณ400คนนะท่านผู้ชมเด้อ
你好你好吗
แต่เรือลำนี้โอ้โหใหญ่มากๆ
Just not to make any
สามารถรับนักท่องเที่ยว
you know.
ได้เยอะจริงๆ
Okay, hello, have fun. Take some photos. Ladies and gentlemen, Asia and Tacos are on Stream on Max TH.
นี่คือบรรยากาศสวยๆ
Show it to our staff right next to the Harry Potter booth, and you will receive a 2-month subscription for free.
งามๆเด้อท่านผู้ ชมเลย โอ้โห จะมีไฟแสง สีแลนเซอร์
Now, you may think Max look very familiar, right?
เปิด สายไปสายมาอยู่
Because we are very familiar, because we used to be called HBO, and now we're transformed into Max. So if you have an account with Your account will be automatically transferred to Max. All you have to do is download our own application, Max. And if you want a 2-month free subscription, you can get it now from our redemption booth by just showing your IG story featuring our Max event right here at
สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม
Alright, ladies and gentlemen, see you on the next round at 8:30 p.m. แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในรอบหน้านะคะ ในช่วงเวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีกับ Max ความบันเทิงที่เหนือกว่า
เขยผู้ไทยอยากให้ประเทศลาวของเขยผู้ไทยนี่มีเรือดินเนอร์ เขยผู้ไทยจะได้ไปทำคอนเทนต์อยู่ประเทศลาวด้วยเนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าถ้ามีจะมีอยู่จุดใดหม่องใดเด้เนาะ จั่งเหมาะสมเนาะ ต้องมีแม่น้ำที่ใหญ่ที่เหมาะสมเนาะ มีเรือดินเนอร์จักสองสามลำเด้อท่านผู้ชมเด้อ คือสิทันสมัยเหมือนกับประเทศไทยเด้อท่านผู้ชม เขยผู้ไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้ เขยผู้ไทยจะขอลาจบคลิปส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอบคุณครับ